ทริปนี้นะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าชมลุมพินีวนานะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์องค์ใหญ่ที่สร้างในศิลปะพม่า เลียนแบบเจดีย์ชเวดากองนะคะ โดยนิมนต์พระสงฆ์และอุบาสกประมาณ 1,500 ฝคนจาก 24 ประเทศค่ะ เข้ามาร่วมพิธีเปิดในวันที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2553 ค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นก็เรามาร่วมชมพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณครูก็เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรก เราเข้ามาสัมผัสกับบรรยากาศลุมพินีวนากันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในทริปเมดานอินโดนีเซียค่ะ
เออ ใช่
สวัสดีค่ะ สั้นไป โอ๊ย แต่ผ้าสวย
คุณครูก็เข้ามาอยู่ในบริเวณวัดลุมพินีวันนะคะ ค่ะ นี่บรรยากาศต่างๆ เหมือนของจริงที่ประเทศพม่าเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวดูบรรยากาศพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศภายในลุมพินีวันภายในประเทศอินโดนีเซียแล้วจะเป็นอย่างไรค่ะ
ที่นี่เวลาบูชาพระนะคะ ก็จะใช้เทียนแบบนี้ค่ะ จุดแล้วก็นำไปถวาย ไม่มีจุดธูปนะคะ คณะของเราก็เลยซื้อหรือบริจาคทำบุญค่ะ แล้วเราก็จะได้ค่ะ ตอนนี้ก็มาร่วมกราบสักการะขอพรด้วยกันนะคะ คุณครูก็จะนำเทียนที่จุดแล้วจากเจ้าหน้าที่ไปถวาย แล้วก็กราบสักการะขอพร เพื่อนๆมาร่วมกราบสักการะขอพรกับคุณครูนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศภายในบริเวณวิหาร คุณครูก็จะเรียกประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆดูสิคะว่ามีความแปลกใหม่หรือเหมือนกับบ้านเราค่ะ เขาเลียนแบบมาจากประเทศพม่าเลยนะคะ นี่ค่ะ
ทริปนี้ต้องขออภัยนะคะ เราจะบรรยายเรื่องด้วยภาพนะคะ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์หลายจุดมากเลยค่ะ คุณครูก็เลยต้องปิดเสียงนะคะ โดยการให้เพื่อนๆได้ชมแค่บรรยากาศและกิจกรรมที่เราเข้ามาชมใน
ลุมพินีวนากันนะคะ โชคดีของคณะเรานะคะที่เข้าไปสักการะบูชาขอพร แล้วก็ออกมาเดินชมบริเวณรอบๆเจดีย์นี่ก็เป็นเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงแล้วนะคะ แต่อากาศดีค่ะ อากาศไม่ร้อน เราก็เลยมีความสุขที่จะให้เพื่อนๆได้เข้ามาสัมผัสร่วมกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เสร็จกิจกรรมในลุมพินีวนาแล้วนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อไปในกิจกรรมอื่นๆ ยังไม่รู้จะไปไหน เดี๋ยวตามเพื่อนๆ ตามคุณครูไปนะคะว่าคุณครูจะไปไหนนะคะ
นะคะก็
คนเดินขึ้นเต็มเลย
ภาพเหมือนกับที่ภูเก็ตบ้านเราอะเวลาขึ้นเขาลังนะคะตอนเช้าก็โอเค
ก็มีคนให้ทาง
โบกมือเรียกคือโบกมือให้หยุด นะคะก็จะมีพวกเนี่ย เขาก็มาเนี่ย
อืม
คนเขาก็มาเที่ยวกันแล้วก็มาพักผ่อนโอเคอ่ะถอยไปถอยไปถอยไป
ทางที่เราจะขึ้นไป
โอเคให้รู้นะว่าใครมา โอเค
ชม
เตรียมตัวนะเว้ยบอกมึง ไม่รู้จัก มาถามเหมือนกันถามว่ารู้ไหมพ่อกูเป็นใครมันบอกมึงยังไม่รู้เลยว่าพ่อมึงชื่ออะไรแล้วมึงมาถามกู
ตอนนี้ก็
จะรู้ไหมเนี่ย
ได้เวลาทานอาหารมื้อเที่ยงแล้วนะคะ คณะของเราก็มาที่นี่ค่ะ เป็นอาหาร ที่หนึ่งที่ทางเจ้าของทัวร์จัดให้นะคะ เพื่อนๆ มาดูเลยว่าบรรยากาศในห้องอาหารและรสชาติอาหารจะเป็นอย่างไร
อร่อย
confirm ค่ะ
อร่อย อร่อย
เมืองไทยเมืองไทย โอ้โหมีแถมหมูให้โอ้โหก็ค่อยมีอย่างนี้ด้วย Bye bye ซินาบุง
Bye bye Sinabung.
ซินาบุง
โอเคค่ะตอนนี้
บ่ายนี้คุณครูก็พาเพื่อนๆมาที่นี่นะคะ ธารน้ำร้อนค่ะ ธารน้ำร้อนนี่เป็นแหล่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงในอินโดนีเซีย สำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ในเอเชียนเลยนะคะ หรืออาเซียนนั่นเองค่ะ นี่เดี๋ยวคุณครูก็ได้เข้ามาแล้วกับบรรยากาศตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมผัสกับธารน้ำร้อนกันนะคะว่าเป็นอย่างไร
เจ้าอาน เจ้าอาน Selamat pagi Selamat pagi ฮัลโหล ฮัลโหล
อยู่อ้าว
ยูดุมากอะ ตบ ตบ
เดี๋ยวเจ้าของดูเอานั่นเนี่ยรังแก
แหมมึง จะมากัดเราอะ
บ่อน้ำร้อนนี่เกิดจากอะไรคะคุณเมย์
น้ำแร่จากภูเขาซินาบุงอะค่ะ
น้ำแร่จากภูเขาชินบุงนะคะ
โอเคอยากจะแช่ทั้งตัวก็ได้แต่ท่านมีเสื้อผ้าเปลี่ยนไหมข้าพเจ้าให้เวลาท่าน1 ชั่วโมงที่นี่
เยอะไป เยอะไป ค่ะตอนนี้นะคะคุณครูก็จะพาเพื่อนๆมาที่นี่แล้วนะคะ เป็นน้ำแร่ที่อินโดนีเซียมีชื่อเสียง ที่สุดในอาเซียนเลยนะคะ นี่ บริเวณนี้ เดี๋ยวเราก็ไป ร่วมกันสัมผัสความร้อนของ
โอ้ย swimming ได้ ลงมาเลย swimming มีใครจะลง swimming ไม่เปลี่ยนเสื้อผู้ชายอะได้ ผู้ชายได้ For man is okay. You can swimming. Yes, okay.
ตอนนี้คุณครูก็จะมาลุ้นนะคะ คณะของเราว่าใครจะทนความร้อนได้นานแค่ไหน ตอนนี้ก็ แช่กันทั้งทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะลองไปแช่ดูบ้างนะคะ ครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราก็สัมผัสกันไปเรื่อยๆนะคะ ร้อนค่ะ พอแช่ไปแช่ไป
เรามองดูนะคะนี่คือตัวเมืองเมดานนะคะตัวเมืองเมดานคนจีนเขาเรียกเมืองนี้ว่าเมียนหลานนะคะเมดานนี่ก็อย่างที่บอกนะฮอลันดาได้เข้ามานะฮอลันดาเข้ามาปั๊บก็ได้จับจองได้ก่อสร้างได้เพิ่มเติม แต่เมื่อฮอลันดาถอยกลับไปญี่ปุ่นก็ยึดเข้ามานะพอญี่ปุ่นถอยออกไปฮอลันดาก็จะกลับเข้ามาอีกนะรบกันยุ่งยุ่งอีลุงตุงนางกันอย่างเงี้ยจนกระทั่งในปี 1950 นะฮอลันดาก็ตัดสินใจเอ้ยยอมยอมยอมไปเถอะเป็นเอกราช เพราะฉะนั้นเขาได้เอกราชจริงๆมา 1950 มาถึงปัจจุบันนี้ปีนี้มีอะไร 202 2อะไร
25
25 2025 25 ปีกับอีก 50 ปี 75 ปี สุเหร่าโอเคเป็นกระสุเหร่าเราไม่ได้เข้าสุเหร่านะคะ เราจะไปช้อปปิ้ง ห้างซันพลาซ่าเป็นห้างยุคแรกนะคะที่อยู่ติดกัน โอเค ขอบพระคุณเทวดาฟ้าดินตอนที่ฝนตกนี่ไม่สบายใจเลยไม่รู้จะทำยังไงนะเทพเทวดาฟ้าดินท่านให้เราได้ลงก่อนนะเราลงไปเข้าไปซันพลาซ่าท่านจะไปเดินดู ไม่ซื้อของก็ไปเดินดูว่าห้างเขาเป็นยังไง พอใจอยากจะซื้ออะไรก็โอเค ในนี้แทบจะไม่ต้องต่อราคานะอาจจะแพงกว่าไอ้แมกกาดินนะแต่คุณภาพโอเคนะครับโอเค Now this is Sun Plaza, the shopping
ตอนนี้คณะของเราก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ห้างภายในเมืองเมดานนะคะ เป็นห้างเก่าที่เปิดไว้นานมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ สัมผัสภายใน บรรยากาศ ซันพลาซ่า ในเมดาน เป็นห้างเก่า แต่ว่า
เราเลยมองกันเลย
ภายในนี่สวยเนี่ยบรรยากาศก็โอเคเหมือนเซ็นทรัลบ้านเราอะ เข้าของสินค้ามากมาย กี่ชั้นอ่ะ ไหนครับ ป่ะ นี่มองนี่ ซันพลาซ่า โอ้เนี่ยที่ ฮะ ขึ้นขึ้นลงลงกันนี่แหละ เดินไปเรื่อยๆ เราตอนนี้เราก็อยู่ที่ ซัน พลาซ่า เป็นศูนย์การค้าที่ ก็ใหญ่นะ ใหญ่มากด้วย ใหญ่ สินค้าเยอะมากเลย หอมกาแฟมากเลย นี่ กลิ่นหอม น่ากินมาก
เดี๋ยวเราก็จะไปกินข้าวแล้ว
หอมไหม หอมยวนกวนแต่ไม่ไหวเมื่อกี้พี่ กิเลส กิเลสก็เกิดเป็นระยะระยะ <laughs> เห็นแล้วก็
ช้อปปิ้งไม่ได้เลย ของมัก
ของมักแต่ว่า
นี่ของโซโก้
สว่างดีจัง แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเพื่อไปรับประทานอาหารมื้อค่ำนะคะ แล้วก็ยังจะมีกิจกรรมต่อยังไม่ทราบว่าเราจะไปที่ไหนยังไม่บอกค่ะ เพราะว่าทริปของเราเนี่ยยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์นะคะป้ายเขาแปลกมากเลย
ซีฟู้ด ซีฟู้ด มันมีอยู่สองอย่าง
สีสันเขา
SEAC and SEEC seafood
ซีฟู้ดไง
เจอ
เห็น
ตอนนี้เรามาถึงใจกลางเมืองท่านดูนะ
สีประหลาดดิ อะไรก็ไม่รู้
มันคนละบรรยากาศกับที่เราเคยมา อันนี้คือแสงสี ไม่ได้นะคะไม่ได้คนจีนเขาเรียกว่าโอ้โหนี่ห้างแค่ห้างเดียวนะ ที่นี่มีห้างใหญ่ๆอยู่3หรือ4ห้างถ้าจำไม่ผิดนะคะ โอเค อันนี้ธนาคารค่ะ
แบงก้าอันเดียวมัน
ธนาคารใหญ่ไหม
อันนี้ธนาคาร
ใหญ่นะเห็นไหมฮะ Yes, small building, yeah. ประชาชนอินโดนีเซียนะธนาคารของประชาชน ซ้ายมือนะครับ อันนี้คือที่เราจะ พักผ่อนหลับนอนในคืนนี้ครับ
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
อ๋อ
Yeah, Emerald Garden
Welcome welcome
Emerald Garden ที่ไหน
นี่เราจะนอนกันที่นี้
ที่ไหน เย้ตรงข้ามก็มีให้ช้อปปิ้งนะ
เย้
เย้ มีข้อแม้นะข้ามถนนดูดีนะข้ามถนนดีๆ
เย้
เย่นักเรียนนักเรียนนี่อันนี้เป็นห้องสมุดค่ะนี่เป็นห้องสมุดนะเผื่อคืนนี้ใครอยากจะมาอ่านสมุด
No. No.
ค่ะตอนนี้เราก็จะเข้ามารับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะ
No.
ที่นี่จะเป็นอาหารประเภทซีฟู้ดค่ะ บรรยากาศก็จะเป็นเหมือนบ้านเราอะแหละค่ะ ด้านนอกก็จะมี ตั้งโต๊ะกันแบบสบายๆ ส่วนคณะของเราก็ ทางร้านจัดไว้ให้พร้อมกับอาหารนะคะ
เราจะมาทานอาหารซีฟู้ดกันนะคะ ในย่านของไชน่าทาวน์เมือง เมดาน คณะของเรานะคะ ภายนอกก็เยอะมากเลยนะคะนี่ภายนอกลองดูด้านนอกสิคะเนี่ยหน้าร้านเนี่ย พนักงานอยู่ อร่อยไหม
ต่อจากรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางทัวร์ก็จะให้พวกเรามาเดินย่อยอาหารกันอีกห้างหนึ่งนะคะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็เข้าที่พักเพื่อพักผ่อนกับโรงแรมหรูในเมืองเมดานค่ะ